สวัสดีครับ ผมอาร์ตจาก ARTYDIY นะครับ มาพบกับ EP แบตเตอรี่อีก 1 EP นะฮะ แน่นอนครับตามสัญญานะสำหรับแบรนด์โปโลนะ ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ผมเองก็อยากรู้นะว่าแบตเตอรี่ของทางโปโลเขาเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นอย่างไรนะ เพราะว่าได้ลองใช้งานจากตัวโรตารี่ตัว 2.2 จูลของเขาเนี่ย ผมบอกเลยประทับใจนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยร้อนเลยนะเวลาใช้งานดึงโหลดหนักๆนะฮะ ถ้าแบตเตอรี่ที่มีอัตราการคายประจุได้ต่ำเนี่ยมันจะค่อนข้างอุ่นไปถึงร้อนเลยนะ แต่สำหรับโปโลไม่เกิดนะฮะ ตัวนี้นะผมอยาก test มากๆนะฮะ แล้วทางแบรนด์เขาก็ยินดีนะครับ แกะ test ได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่มีการกลัวว่าเอ๊ะดีหรือไม่ดีนะครับ พูดได้เต็มที่เลย เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ วิเคราะห์กันที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนก็อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นทรงแบบนี้นะ จริงๆมันก็คือเป็นทรง MT แหละฮะนะ แต่ว่าแท่นชาร์จเขามันจะไม่ค่อยเหมือนกับปกติเท่าไหร่นะ เพราะว่าเท่าที่ผมดูมันเหมือนกับชาร์จตรงตรงขั้วบวกขั้วลบเลยนะ ตรงแท่นชาร์จของเขานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทางแบรนด์เขาออกแบบมันชาร์จได้หลายช่องทางอยู่แล้วครับ ตัว indicator จะเป็น2ฝั่งแบบหยดน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็การเช็คสถานะจะอยู่ด้านหน้าคือกดแบบนี้นะฮะ จะหยดน้ำเนี่ยจะมีการ delay อยู่พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าดีไม่ใช่ว่ากดติดแล้วปล่อยดับ หรือว่า delay แค่แป๊บเดียวนะ ตัวนี้จะ delay สักระยะหนึ่งครับประมาณนี้นะฮะ อยู่ราวๆนี้ครับ วัสดุด้านนอกอ่ะเท่าที่ผมดูคร่าวๆนะมันจะเป็นเหมือน PA6 แล้วก็จะมียาง TPE ตรงนี้ล้อมรอบเอาไว้อย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะฮะ แล้วก็ชื่อรุ่นแบตเตอรี่เขานะฮะจะเป็นชื่อรุ่น PVS-2040-C แน่นอนครับตัวนี้เป็น 4 mAh หรือว่า 74 วัตต์อาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรูระบายอากาศของตัวเคสเขา ตัวสกรูก็จะใช้เป็นแบบ 4 แฉกนะครับ มันจะไม่ใช่เป็นหัว Torx นะฮะ ไขกันเลย นี่นะครับสกรูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นสกรู PS1 นะฮะแล้วก็ลมดำมาทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ แล้วพอเราถอดน็อตออกไป 4 ตัวนะ ผมรู้สึกว่าตัวสปริงที่เขากดตัว release bat นะครับ มันมีความแข็งดีนะฮะ มันเลยเกิดความเป็นสปริงได้ดีมากๆเลยครับ ค่อยๆแกะกันมาดูเลยนะฮะ โอเค โอ้ BMS ดีนะโอเคอยู่นะครับ อ่ะ มาดูกันตัววัสดุหน่อยครับ ตัวนี้จะเป็น PA นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ระบุว่า PA อะไรนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไนลอนเกรด6นะครับ ก็คือ PA6 นั่นแหละนะฮะ แล้วก็ผสมกับ ABS นะครับ ตัวนี้เป็นการ combination กันระหว่าง 2 วัสดุนะฮะ ก็จะได้ความแข็งความเหนียวนะครับ แล้วก็ความที่ขึ้นรูปแล้วมันได้ดีแบบ ABS นะครับ แต่ตรงนี้ไม่ได้ระบุมานะว่ามีสารหน่วงไฟไหมนะครับ แต่ว่าเท่าที่วัสดุที่ให้มาเนี่ยผมก็ถือว่ามันโอเคแล้วนะ หนานะฮะ พลาสติกเขาเนี่ยไม่ใช่บางๆนะครับโอ้ ดูสวยอ่ะ เห็นเซลล์แวบๆไหมฮะ โอ้โห ตัวนี้ผมบอกเลย high drain อย่างแน่นอนครับ ไม่ 10 ก็ 12ละงานเนี้ย แต่ผมว่า 10C ครับ พื้นฐานเลย ยังไงได้ 10C แน่นอน เพราะว่าที่ลองใช้งานแล้วมันไม่เกิดการอุ่นการร้อนเลย อันดับแรกเลยที่เห็นจะๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ จะเป็นตัว เซ็นเซอร์หางหนูนะครับหรือว่าเป็นตัว resistor ที่เป็นตัวความร้อนนะฮะตัวนี้มันจะหลักการทำงานก็คือตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนความร้อนนะฮะเมื่อมีความร้อนเกิดขึ้นที่เซ็นเซอร์เนี่ยค่าต้านทานมันจะเปลี่ยนเมื่อค่าต้านทานมันจะเปลี่ยนนะครับมันก็เอามาประมวลผลกับตัวแผงวงจร BMS ตัวนี้นะครับเข้าสู่ตัว IC ตัวนี้นะฮะประมวลผลว่าเอ๊ะขณะนี้นะครับตัวอุณหภูมิของแบตเตอรี่มันร้อนเกินไปไหมถ้ามันร้อนเกินไปมันจะได้สั่งตัดไฟไม่ให้ทำงานเพื่อป้องกันแบตเตอรี่เสียหายนั่นเองครับก็จะใส่ติดเอาไว้กับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นพวกซิลิโคนความร้อนนะครับเป็นตัวนำพาความร้อนเลยนะฮะตัวนี้นะที่เขาใส่เอาไว้นะตัวนี้ผมจะใช้บ่อยในงานเครื่องเสียงก็คือเอาไว้ทาตัวพวกทรานซิสเตอร์สมัยก่อนนู้นเลยนะยุค 90 เลยที่ผมทำนะครับก็เอาไว้ทาพวกทรานซิสเตอร์ด้านหลังนะครับก็คือใส่แผ่นไมก้าไปก่อนแล้วก็ตัวนี้ทาเพื่อทำให้มันนำความร้อนกันอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ BMS ตรงนี้นะจะให้มาทั้งหมด4 MOSFET Power นะครับ1 2 3 4 โอ้ไม่ธรรมดานะปกติส่วนใหญ่ให้กันแค่3 MOSFET แต่สำหรับตัวโปโลตัวนี้ให้มาถึง4 MOSFET เลยนะครับแล้วนี่นะฮะก็ยังมี MOSFET ตัวนี้อีก2ตัวเลยนะครับคุมชาร์จนะฮะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบโอ้โหวงจรเขาดูละเอียดนะไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ตัว R ชั้นตัว R กระแสตัวนี้นะครับมีถึง3ตัวเลยแล้วก็ตัวอุปกรณ์พวกตัวต้านทานหรือว่าตัวเก็บประจุที่เป็นแบบ SOC ทั้งหลายเนี่ยผมถือว่ามีอุปกรณ์ส่วนควบเยอะดีทีเดียวเลยนะครับฝั่งนี้ก็อย่างที่บอกครับจะเป็น IC นะฮะมีหน้าที่คุมการชาร์จคุมการ passive balance นะครับแล้วก็ยังคุมในเรื่องของตัวป้องกันต่างๆด้วยนะฮะเมื่อสมมุติว่ามีความร้อนขึ้นสูงตัวนี้มันก็จะสั่งตัดนะฮะหรือว่ามีการใช้งาน overload นะครับผิดปกติตัวนี้มันก็จะสั่งตัดการทำงานอันนี้นะหลายๆคนผมเห็นนะ user error กันเยอะไม่ว่าคุณจะใช้แบตเตอรี่ยี่ห้อไหนนะครับถ้า BMS สั่งตัดแล้วอย่าถอดแบตแล้วใส่ใหม่เพื่อใช้งานเครื่องมือต่อนะฮะมันเป็นการทำร้ายแบตอย่างมากนะครับแล้วก็เสื่อมอย่างรวดเร็วซ้ำร้ายนะฮะหลายๆแบรนด์ที่ผมเจอมาส่งมาซ่อมกับผมเนี่ย BMS ล็อกนะฮะไม่สามารถรีเซ็ตได้ด้วยไม่ว่าจะ hard reset ยังไงก็เอาไม่อยู่เพราะว่าตัว IC มันล็อกถาวรนะครับต้องเปลี่ยน BMS อย่างเดียวคือเปลี่ยน IC มันก็ได้แหละแต่มันก็ไม่ได้คุ้มนะฮะเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันตัดแล้วเชื่อผมเถอะครับอย่าใช้ต่อมันเป็นการถนอมแบตเตอรี่ด้วยเผื่อบางทีเครื่องมือของท่านเนี่ยมันดับไปเนี่ยมันอาจจะเกิดการ overload ไหมหรืออะไรก็ต่างๆนานานี่นะฮะเพราะฉะนั้นพักแบตเตอรี่ให้เย็นอย่าเพิ่งไปชาร์จด้วยนะฮะเอาให้เย็นก่อนเลยพอเสร็จแล้วก็เปลี่ยนแบตลูกใหม่ใช้นะครับยังไงแล้วผมแนะนำนะต้องมีแบตไม่ต่ำกว่า2ลูกดีที่สุดครับมีแบตลูกเดียวผมบอกเลยมันไม่รอดในยุคนี้นะครับมันต้องมีสำรองเอาไว้โอเคแล้วก็ตัวนี้ที่เห็นเป็นใสๆนะครับก็จะเป็นเหมือนตัวซิลิโคนเหมือนเป็นกาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหุ้มเอาไว้เพื่อป้องกันนะฮะน้ำเข้าไปที่ตัววงจรต่างๆพวกนี้หรือว่าตัวขา IC นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ SOC ทั้งหลายเนี่ยแต่แปลกนะขา MOSFET ไม่ได้ ซีลมานะครับซีลแต่พวกตัว R ตัว MOSFET ที่เป็นตัวถัง SO8 นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นไดโอดนะฮะ แล้วก็ตัว IC แต่ว่าขา MOSFET กำลังไม่ได้ซีลมา แล้วก็รายละเอียดของบอร์ดตัวนี้ถือว่าดีนะ ตัวนี้ก็จะมีเขียนระบุนะครับ 1P 2P 3P อ่ะระบุไว้เลยใช้สำหรับกี่ P เยี่ยมมากครับ ตรงนี้นะฮะเขียนคำว่า MT 1840V 19 เลยโอ้พัฒนามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวยี่ห้อบอร์ดที่เขาทำมาให้หรือเปล่านะครับ XF นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ถือว่าดูดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์เขานะฮะ แกะออกมาก่อน โอเค ผมขออนุญาตแกะออกมาดูนิดนึงครับ วัสดุก็ระบุเป็นชนิดเดียวกับตัวเคสด้านฝานะครับ PP บวก ABS นะครับ ประมาณนี้ ใช้ได้ครับงานประกอบมาฮะ เรื่อง BMS ผ่านไปนะครับ ด้านหน้านี้ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่สวิตช์เฉยๆครับ เพราะว่าการเช็คแรงดันอะไรเนี่ยมันอยู่บนบอร์ดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็กดอย่างนี้ ครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ มาว่าที่เซลล์แบตเตอรี่ครับ สีนี้ผมบอกเลยดีแน่นอน แบตเตอรี่เขียนไว้ระบุก้อนละ2 แอมป์อหรือว่า 7.2 วัตต์อาวนะครับ ตัวนี้เสียดายไม่เห็นยี่ห้อนะฮะ เห็นแค่โค้ดตรงนี้นะครับ เห็นแค่ R ไม่รู้ว่า INR หรือว่าอะไรด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังไงผมว่าน่าจะประมาณ 10C ครับ เนี่ยเพราะตัวนี้มันเขียน 20P อยู่ เดี๋ยววัดค่าต้านทานดูก็รู้ครับว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ เสียดายนะครับ ไม่เห็นว่ามาจากโรงงานอะไร โอเค ไม่เป็นไรก็ยังมีให้เห็นประมาณนี้ แต่สีนี้ผมบอกเลยดีแน่นอนนะ
ไปหาข้อมูลมาสรุปเป็นเซลล์ของบริษัท EVE ครับ
เดี๋ยวเรามาแกะดูงานสปอร์ตสักนิดนึงนะครับ โอ้ว่าแล้วทำไมมันถึงดี เป็นนิกเกิลหลุมนะครับ แบบนี้เลยแบบเดียวกับที่มากิต้าใช้เลยนะครับ เป็นนิกเกิลหลุมตัวนี้ก็จะหนานะ แล้วก็การส่งถ่ายกระแสเนี่ยดี แล้วก็ดูดิฮะงานสปอร์ตเนี่ยผมถือว่าอันนี้ถือว่าโคตรดีเลยดีกว่านะ ไม่ใช่แค่ดีธรรมดานะ คือดีมากๆเลยนะฮะ โอ้โหพวกนี้คือเขาใช้เครื่องอยู่แล้วครับ ใช้เครื่องแพ็คใช้เครื่องประกอบนะ แต่ว่าโอ้โหดูดีมากเลยอะโอเคเลยนะ ไม่อยากแกะเยอะนะฮะ เดี๋ยวเสียของนะครับ ของมันใหม่อยู่นะ ก็จะแกะแค่วัดเซลล์แค่ด้านนี้เอาละกันนะครับ ก็วัดค่าต้านทานเนี่ยก็สุ่มมาแค่ 2 ก้อน 4 ก้อนตรงนี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะมากแค่นี้ก็รู้แล้วประมาณนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยววัดค่าต้านทานผมจะสุ่มแค่ 1 ชุด 2 ชุดแค่นี้พอ โอ้นิกเกิลดูสวยดูดี เป็นนิกเกิลหลุมแบบนี้ผมชอบมากครับ มันดูมีราคาเลยนะ มันดูแบบ high-end ขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ และที่สำคัญนะแบรนด์ดังๆเขาก็ใช้ไม่ว่าจะเป็น Pumpkin Makita นะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้เลย เทคโนโลยีดีสำหรับแบตเตอรี่ชุดนี้ งั้นเดี๋ยวผมวัดค่าต้านทานให้ดูครับแถวแรกผมถือว่าประทับใจเลยนะครับ 7.96 มิลลิโอห์มนะครับ โอ้ต่ำดีมากๆ แต่อันนี้เราต้องไปคูณ 2 นะครับ 7.96 ผมจะตีไป 8 เลยแล้วกัน 8 ถ้าคูณ 2 ก็ประมาณ 16 นะครับ แต่จริงๆ แล้วมัน 15 กว่านะครับ เนี่ยยังไงมันก็ 10C แน่นอนครับตัวนี้นะ งั้นเดี๋ยวผมลองอีกสักคู่หนึ่งครับ ค่าต้านทานดีมากเลย อันนี้ก็ 7.97 ตะกี้ 7.96 ผมถือว่า โอ้โห ไล่มาดีเลยนะครับ ตีไปเลขกลมๆครับ 8 มิลลิโอห์ม คูณ 2 parallel นะฮะ ก็คือเป็นประมาณสัก 15 กว่า อ่ะ ผมตีกลมๆ ปัดไปเลยเป็น 16 มิลลิโอห์ม ค่านี้ยังไงก็เป็นแบตเตอรี่แบบ 10C อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับตัวแบรนด์โปโลนะ ให้มาแบบ 10C เป็น standard เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพดีแน่นอน แล้วเซลล์ตัวนี้นะ มันคล้ายของ EVE เหมือนกันนะฮะ เอาตรงๆนะครับ สีเนี้ยยังไงเดี๋ยวมาลอง test ความจุดูนะครับ เดี๋ยวก็รู้กันเองว่ามันจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบกลับก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามา test ความจุกันครับเอาละครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟ indicator ตัวนี้มี 4 ขีดเต็มนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเครื่องตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอยู่ประมาณกี่โวลต์นะครับ อ่ะประมาณ 21 โวลต์หรือว่า 20.99 แกว่งอยู่ประมาณนี้นะครับ เครื่องชาร์จเขาชาร์จดีนะ ชาร์จได้แต่ 21 โวลต์เลยนะครับ 100%นะตรงนี้ แล้วก็การ test นะครับ ผมขออนุญาตที่เงื่อนไข ต่ำตัด 13.5 โวลต์เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ดึงกระแสที่ 3 แอมป์นะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับ หน้าเครื่อง 13.5 ต่ำตัดดึงกระแสที่ 3 แอมป์นะครับเอาละฮะตอนนี้เราใส่ไปนะครับ ไฟหน้าเครื่องจะอยู่ที่ 21 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ผมดึงเลยนะครับปั๊บ จาก 21 นะครับ กดครั้งแรกเหลือ 20.7 โวลต์นะฮะเอ๊ะลงมาน้อยนะ ถือว่า voltage sag ถือว่าดีเลยนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากังวลเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับตัวโปโลตัวนี้นะ แล้วก็เหลือ 20.6 โวลต์ครับ เช่นเดิมนะ ผมจะดูที่ 3 นาทีแรกนะฮะว่ามันเหลือที่กี่โวลต์นะ ถ้า 3 นาทีแรกมันมาดีอ่ะ ต่อไปมันมาดีทั้งลูกแน่นอนครับ อุณหภูมิห้องทดสอบตอนแรกประมาณ 36 กว่านะ อากาศเริ่มเย็นลงมาบ้างแล้วนะฮะ แต่จะชื้นซะส่วนใหญ่มากกว่านะแถวที่ผมอยู่นะครับ ย่านคลองหลวงนะฮะ ข้อดีของแบตโปโลตัวนี้มันเป็นซ็อกเก็ตแบบ MT นะ มันไปใช้กับเครื่องมือตัวอื่นได้ด้วย และแน่นอนครับ เครื่องมือแบตของตัวเครื่องมืออื่นเนี่ย มันก็สามารถมาใช้กับตัวเครื่องมือของโปโลได้เช่นกันนะ โอเคครับ 1 นาทีผ่านไปเหลือ 20.5 โวลต์ครับ ย้ำอีกทีนะฮะ ต่ำตัด 13.5 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวกระแสที่ดึงนะครับ จะอยู่ที่ 3 แอมป์นะครับ ก็ประมาณ 0.75 C นะ ไม่ถึง 1C นะครับ 1C นี่ก็คือ 1 เท่าของความจุนะฮะ ก็คือ 4 แอมป์ ผมอยากจะ difference กับแบรนด์ก่อนหน้านี้ที่ได้ทำการ test ไปก็คือ osuka นะฮะ อยากจะ test กันดู เพราะว่า osuka ที่ผ่านมาที่ผม test ไป อันนั้นก็เป็นตัวใหม่นะครับ อัปเกรดเหมือนกันใช้เป็นแบตเตอรี่ 10C เหมือนกันนะฮะ ก้อนสีเดียวกันเลยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันฮะว่า 3 นาทีแรกเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่นะ แต่ผมบอกเลยมาดีมาดีจริงๆ ตัวเนี้ยตัวแท่นชาร์จกับตัว BMS เขาจะเป็นต่อแบรนด์อื่นๆ ทั่วไป standard อยู่นิดนึงนะ เพราะแบรนด์อื่นๆ ทั่วไป standard นะ มันจะไม่ตัดที่ 21 เลยนะ มันจะตัดที่ประมาณ 20.7 20.8 อยู่ราวๆนี้ฮะ อันนี้คือทิ้งเอาไว้ประมาณ 3 วันแล้วนะ ก็ยังได้ประมาณ 21 20.99 เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าแรงดันไม่ได้หายไปเยอะเลยนะครับ อ่ะ 2 นาทีผ่านไปเหลือ 20.4 โวลต์ครับ เอ้ย มาดี มาดีเลย ดีเลยดีจริงๆครับตัวนี้ ผมว่ามีอะไรให้ตื่นเต้นอีกแล้วมั้งครับวันเนี้ย ใช้ได้โอเคนะ2นาทีผ่านไปนะครับเนี่ย สังเกตดูนะครับถ้าแรงดันตกคร่อมเนี่ยลงน้อยเนี่ยแบตเตอรี่มันจะไม่ค่อยร้อนนะโอเคครับ3นาทีผ่านไปเหลือ 20.3 โวลต์อ่ะผมถือว่ามาดีนำทุกๆแบรนด์ที่ผมได้ทำการ test ในช่องไปเลยนะอันนี้โปโลผมให้เป็นที่1ละโปโลนี่ถือเป็นที่1ละ osuka กับมาซารุ Power Turbo นี่ตอนนี้กำลังตีคู่มานะแต่ถ้าเรื่อง voltage sag osuka ทำได้ดีกว่ามาซารุ Power Turbo นะครับตอนนี้อันนี้เราพูดกันจริงๆตามหลักฐานที่เรา test นะครับไม่อวยหรือว่าไม่เข้าข้างแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเลยนะเราผล test เราไม่หลอกกันอยู่แล้วนะครับก็จริงๆก็คือดีก็ว่าดีนะฮะไม่ดีก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับ โอเคครับ4นาทีแรกเหลือ 20.2 เพราะฉะนั้นผมว่านะ5นาทีแรกเนี่ยยังไม่ต่ำกว่า 20 ด้วยเท่าที่ผมดูนะผมว่าได้แน่นอนนะครับตัวนี้เยี่ยมเลยดีกว่านะอย่าใช้คำว่าดีเลยผมใช้คำว่า excellent เลยดีกว่านะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอพูดให้มันถึง5นาทีแล้วกันนะฮะอยากจะดูว่า5นาทีเนี่ยมันเหลือประมาณเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยยาวๆนะฮะผมจะได้ขออนุญาตไปทำงานอย่างอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจออีกทีตอนมันเสร็จนะฮะ นี่แหละฮะข้อดีของเซลล์ที่มันมีค่า C rate สูงๆนะแล้วก็เซลล์ที่มีการขนานมากกว่า1นะครับก็คือ 2P 3P เนี่ยมันช่วยในเรื่องของแรงดันตกคร่อมได้ดีนะทำให้โวลต์มันยืนได้นานนั่นเองครับท่านผู้ชม5นาทีผ่านไปนะครับยังเหลือ 20.2 แล้วค่อยๆไต่ลงมา 20.1 โวลต์โอ้โคตรเยี่ยมครับsuper excellent เอาไปเลยอันนี้ไม่อวยนะอันนี้คือดีจริงๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับแบรนด์เขานะฮะผมก็เป็นคำหน้าที่เป็น KOC นะครับก็คือรายงานแบบผู้ใช้งานจริงนั่นเองนะฮะเราก็ test กันจริงๆโอเคครับ5นาทีผ่านไปเหลือ 20.1 เพราะฉะนั้นผมขออนุญาต run ยาวๆแล้วเดี๋ยวมาเจออีกทีตอนมันเสร็จครับ แล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของทางแบรนด์ POLO นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับได้ความจุอยู่เท่าไหร่นะครับนี่นะฮะได้ความจุไปทั้งหมดนะครับ 4,028 มิลลิแอมป์อนะฮะใช้เวลา test ไปทั้งหมด 1 ชั่วโมง 20 นาทีเลยนะฮะตัวนี้ก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 100.7% นะฮะ นี่ครับเป็นยังไงผมว่าสุดยอดเลยนะสำหรับแบตเตอรี่ของเขานะครับถือว่าความจุได้ 100% เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับแบตเตอรี่ของทาง POLO เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะนอกจากจะให้มาแบบ 10C แล้วความจุยัง test ได้เต็มด้วยนะโอเคเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่สนใจเครื่องมือจากทางแบรนด์ POLO นะผมบอกเลยว่าเล่นได้นะดีมากๆเลยนะครับทั้งเครื่องมือแล้วก็แบตเตอรี่ของเขานั่นเองนะฮะผมจะทิ้งรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะฮะหรือสั่งซื้อได้ที่ YouTube X Shopee ของผมได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันแล้วพบกันใหม่ในการทดสอบคลิปแบตเตอรี่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ